คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ช่องต้อมพารวยทุกท่านนะคะ มาดูแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 8 เดือนกรกฎานะคะเพื่อนๆสูตรวัดดวงเนาะเพื่อนๆคะก่อนอื่นต้องฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องต้อมด้วยนะคะ มาดู หวยลาวพัฒนานะคะ สูตรวัดดวงวันที่ 5 กันก่อนเนาะผลนะคะเลขตองนะคะ3 3 3นะคะแล้วก็2ตัวล่าง93นะคะเพื่อนๆต้อมให้เด่นที่เลข3นะคะท่านไหนที่วิ่งเลข3เนาะเข้าทั้งหลักร้อย หลัก10และหลักหน่วยนะคะเพื่อนๆเราเข้าเนาะ33เลขเบิ้ลเราก็เข้านะคะส่วนเลข9นะคะท่านไหนที่วิ่งเลข3ก็จะเข้าหลักหน่วยล่างเนาะแล้วก็เข้า93นะคะเพื่อนๆสำหรับสายวิ่งนะคะตัวเจาะไม่เข้านะคะเพื่อนๆมาต่อนะคะวันที่8เนาะ เลขเด่นนะคะ เด่นจะเป็นเลข1และเลข3นะคะเพื่อนๆเนาะเด่น1และ3นะคะ เลข1มี10 12นะคะ13 14นะคะ แล้วก็18ค่ะ เลข3มี30นะคะ31 32 37นะคะ แล้วก็38ค่ะ ส่วนตัวกันนะคะเพื่อนตัวกันจะเป็นเลข6นะคะ มี60ค่ะ61 62นะคะ66และ67นะคะ วิ่งเลข1นะคะรูดเลข3ค่ะ ต้อมจะเน้นให้เพื่อนๆทุกๆท่าน5ชุดนะคะสำหรับหวยลาวพัฒนาสูตรวัดดวงนะคะ1221นะคะ1441 3113นะคะ3883และตัวสุดท้ายนะคะ66เนาะต้อมชอบเลขเบิ้ลนะคะทุกท่าน เพื่อนๆคะอย่าลืมซื้อตัวกลับกันด้วยนะคะ ต้อมขอให้เพื่อนๆของต้อมทุกๆท่านนะคะรวยๆเฮงๆปังๆเนาะไปไหนมาไหนพบเจอแต่เรื่องดีๆนะคะวันนี้ขอให้ถูกทั้งหวยลาวนะคะหวยฮานอยเนาะแล้วก็ทุกๆหุ้นนะคะต้อมพารวยขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย